โอ้โหวันนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลยนะครับมาดูกันครับมีตัวอะไรกันบ้างเอ้ยอันดับแรกมาดูตัวที่อยู่ในกล่องกันก่อนเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับปลาหมอสีใช่ไหมใช่ไหมครับ นี่เรียกว่าปลาหมอสีนี่ เรามาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับ แทนแทนแทนมาเลยครับ รู้สึกว่ามันตัวมันใหญ่นะค่อนข้างแน่นว้าวนะครับขี้เป็นสีส้มตัวเป็นสีชมพูนะครับลองเปิดกันเลย เฮ้ย ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย ดูสิ มีเพลงด้วย นี่อ่ะเรามีไอ้เข้ชนถอย อีกตัวหนึ่งสองตัว นี่ เราก็มีรถถังด้วย รถถังชนถอยนะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่ามากันเป็นแก๊งครับ แก๊งชนถอยนะครับ นะ อ๋อ มาเราจะเปลี่ยนของเล่นอันอื่นบ้างเราปิดตัวพวกนี้ก่อนนะครับ เอ้ยลืมอีกตัวนึงนี่ว่านี่อันนี้ก็เป็นตัวชนถอยนะครับแต่มันจะมีความสามารถพิเศษครับเห็นไหม มันจะยิงก่อนปั๊บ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 ก่อน นี่แล้วมันก็จะวิ่ง มาเราเอาไดโนเสาร์มาวิ่งแข่งกันดีกว่าหมดแก๊งเลยครับ มาครับวิ่งแข่งกันนี่อันนี้ตัวคอยาว อันนี้ตัวพ่นพิษ นี่โอ้ปะทะกัน มีหมูด้วยอันนี้คือหมู อ๋อ อันนี้คือเจ้าสุนัข สุนัขกระโดด นี่ก็สุนัขวิ่งวิ่งเร็ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย